คอมเมนต์เขมรขำเก้อ หลังเห็นภาพขยะรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม วิ่งฝ่ากองขยะกลางกรุงเทพมหานคร แต่หน่วยงานไทยแก้ไขสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นในโซเชียลมีเดียจากฝั่งกัมพูชานะครับ เมื่อสื่อ เค บี เอ็น New Plus จากทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยได้ตีข่าวเรื่องนี้นะครับ โดยเนื้อหาข่าวกล่าวไว้ประมาณว่ารถไฟญี่ปุ่นที่บริจาคให้กับประเทศไทย วิ่งบนรางรถไฟที่เต็มไปด้วยขยะ ประเทศไทยกลายเป็นเรื่องราววนเวียนบนโซเชียลมีเดียทั้งชาวไทยและชาวญี่ปุ่น เมื่อชาวญี่ปุ่นโพสต์ภาพรถไฟ KIHA หนึ่งแปดสาม ที่ญี่ปุ่นบริจาคให้ประเทศไทย แต่รถไฟวิ่งบนรางรถไฟที่เต็มไปด้วยขยะทั้งสองข้างทาง ก็เนื้อหาข่าวก็ประมาณนี้นะครับ บอกว่าชาวกัมพูชาบางคนนะครับ มาคอมเมนต์เนี่ยไม่ดูอะไรเลยนะครับ เพราะว่าหน่วยงานไทยเนี่ยแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกทั้งทางการรถไฟเนี่ยนะครับกำลังจะดำเนินการจัดระเบียบและสร้างใหม่ในอนาคตด้วย เอาล่ะเรามาลองฟังความคิดเห็นชาวเน็ตกัมพูชาและไทยกันครับ ว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับ สภาพแวดล้อมอะไรอย่างนี้ ซึ่งชาวไทยนะครับมาตอบกลับว่าสวยสะอาดแล้วนะ ในขณะที่ชาวกัมพูชาท่านต่อมานะครับ มาแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาควรสนใจตัวเองเป็นอันดับแรก ก่อนที่จะมาสนใจกัมพูชา ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวต่อไปว่าประเทศไทยสามารถตำหนิชาติอื่นได้เพียงเท่านั้น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไทยดูถูกแต่พวกเราไม่ดูตัวเองเลย ในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวเสริมว่าประเทศไทยก็มีให้เห็น หรือไทยมองข้ามประเทศของคุณและเห็นเฉพาะกัมพูชา ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าวิจารณ์กันให้ปากแตกทุกประเทศมีสถานที่ที่สะอาดโสโครกเสมอ แต่คนพวกนี้วิจารณ์คนอื่น แต่ตัวเองกลับไม่มองดู ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าทุกประเทศมีขยะแต่เอาจริงๆคนไทยส่วนใหญ่มักอวดดีเพราะคิดว่าตนอยู่ในประเทศที่เจริญแล้ว ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่า ขอบคุณที่เป็นหูเป็นตาให้ เราทำความสะอาดแล้วเขมรล่ะ คุณได้ทำมันหรือยัง ต่อไปครับ มีการขยายเส้นทางรถไฟเชื่อมสนามบิน ตอนนี้สะอาดแล้วนะ ซึ่งท่านต่อมาครับมาแสดงความคิดเห็นว่า ไทยรับบริจาคจากต่างประเทศอยู่หรอ คิดว่าเป็นประเทศร่ำรวยแล้ว พวกเขาหยิ่งยโสเกินไป ซึ่งมีคนไทยนะครับมาตอบกลับว่า ไทยให้โรงงานไฟฟ้าแก่ญี่ปุ่นสองเครื่อง มูลค่า เก้าสิบ ล้านบาท ญี่ปุ่นให้รถไฟไทยสองประเทศ มีน้ำใจให้กัน ส่วนคุณคนเขมร ไม่ค้นหาข้อมูลก่อนเม้น คุณไม่ฉลาดเลย รอรับบริจาคอย่างเดียวหรอ แล้วก็คนไทยอีกคนนะครับมาตอบกลับอีกว่า แต่ก็ดีกว่าประเทศเขมร นักท่องเที่ยวไม่ค่อยอยากไปประเทศคุณเลยนะ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ทำไมญี่ปุ่นไม่ให้รถไฟแก่เราแทนไทยล่ะ ซึ่งคนไทยนะครับเข้ามาตอบกลับว่าไปหาข้อมูลเองว่าทำไมญี่ปุ่นถึงมอบรถไฟให้ไทยแบบฟรีๆ ถ้ามีอินเทอร์เน็ตแล้วใช้มันดีหน่อย ไม่ใช่ยังจมปลักกับข่าวปลอมในบ้านตัวเอง ที่ควบคุมโดยอุนเซนให้ออกแค่ข่าวอวยประเทศตัวเองตลอดเกือบ สี่สิบ ปี
ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่า คุณดูถูกประเทศอื่นแต่ไม่ดูประเทศตัวเอง ต่อไปครับ ประเทศไทยตอนนี้มีขยะมากขึ้น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าขี้โม้เกินไปก็เป็นแบบนี้ ในขณะที่ท่านต่อมานะครับเป็นคนไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า วิถีเขมรคือการมองเห็นและตีแผ่มุมต่ำๆของคนอื่น แต่ก็ต้องขอบคุณที่ทำให้ได้เห็นในจุดที่เราควรพัฒนา เราดูความเจริญของเมืองไทยต่อไปนะคะ เอฟ ซี ประเทศเขมร ตามเราให้ทันนะเหมว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง อย่าลืมพิจารณาและมองดูสอดส่องบ้านเมืองของตัวเองบ้างนะ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เรื่องนี้เป็นประเด็นนะคิดว่าควรมีมาตรการอะไรในการจัดการขยะในประเทศของเราไม่ให้เหมือนที่อื่น คอมเมนต์นี้เป็นของชาวเขมรนะครับ ซึ่งท่านต่อมาครับเป็นคนไทยนะครับ ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่า ในขณะที่ห่วงลงข่าวฝั่งตะวันตก แต่กำลังเสียดินแดนฝั่งตะวันออกเรื่อยๆ ซึ่งคนไทยท่านต่อมาครับมากล่าวว่าดูข่าวล่าสุดยัง คนไทยไม่แก้ตัวแต่เราแก้ไขเลย ทั้งที่มีเหตุผลให้แก้ตัว คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นคนไทยเช่นกันนะครับ สถานที่ที่กำลังจะสร้างรถไฟความเร็วสูง อยู่ในขั้นตอนย้ายคนออก ตอนนี้สวยแล้ว ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าขยะจากการรื้อชุมชนริมทางรถไฟ ตอนนี้ทางการรถไฟได้เร่งเก็บแล้ว มีข่าวเยอะยิ่งดีจะได้เริ่มจัดการเร็วกว่าเดิม ซึ่งท่านต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชานะครับ มาตำหนิสื่อของชาติตัวเองนะครับ สื่อรู้ไม่ชัดเจน พวกเขากำลังจะมีโครงการเกี่ยวกับขยายเส้นทาง บางครั้งเราควรตำหนิสื่อของกัมพูชาด้วย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวต่อไปว่าอย่างไรก็ตามรัฐบาลกัมพูชาเราเองกำลังเตรียมการอย่างรวดเร็ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวไทยนะครับ พื้นที่ตรงนี้เพิ่งไกล่เกลี่ยกับชาวบ้านสำเร็จ ทางการรถไฟไทยกำลังจะดำเนินการจัดระเบียบและสร้างใหม่ในอีกไม่นาน หวังว่าเมื่อสร้างเสร็จ สื่อข่าวเขมรจะนำเสนอด้วยนะ ไม่ใช่เสนอแค่ด้านลบตามสไตล์ประเทศด้อยพัฒนา และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ โดยคนนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า อย่างน้อยเห็นว่าพวกเขาก็จัดการเรียบร้อยแล้วนี่ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวเขมรในครั้งนี้นะครับ ท่านมีความรู้สึกกันอย่างไรบ้าง หรือว่าคิดเห็นอย่างไรบ้าง สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ